สวัสดีค่ะ ครัวแม่ปูวันนี้นะคะ เราจะมาย่างมันกันนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นมันนะคะ มันเผาญี่ปุ่นนะคะ บัน อ่า สายพันธุ์เบ อ่า เบรุฮานะนะคะ อันนี้นะคะ หลังจากที่ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูนะคะว่าภายในแบบมันจะเป็นยังไง ร้อนมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวต้องหาตัวช่วยสักหน่อยละร้อน ลองมาแกะดูนะคะ ว่าเนื้อมันจะเหมือนอย่างที่เขาขายกันหรือเปล่านะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราซื้อมาแบบที่เรามาทำกินเอง โอ้จะบอกว่าเนื้อ เนื้อฉ่ำมาก เลยทุกคน ดูสิ อันนี้นะ คือแบบเดี๋ยวดูเนื้อนะ อยากให้ดูเนื้อมากเลยอ่ะ ว้าว ทุกคน คือแบบว่า อืม ดู อยากให้ดูเนื้อ เนื้อคือแบบฉ่ำจริงอะไรจริงอ่ะ โห ดูควันดิ ควัน ขอลองชิมหน่อยนะ โห มันฟินมากเลย อร่อยมากเลย ถือว่าผ่านนะคะ ต้องซื้อที่แมคโครนะคะ ครึ่งโลหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเนาะ เพราะว่าเราไปซื้อตามห้างเนี่ยจะเป็น อ่า กิโลละเจ็ดสิบเก้าบาทเลยโหมันมีสองร้อยกว่าบาท โอเคค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครัวแม่ปูด้วยนะคะ กับมันเผาเม อ่า เบนิฮารุกะ อร่อยมากเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ